สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บุญนิวประจำวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชมบุญ News ทาง Facebook Boonnews และ YouTube ช่องข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom 072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า อย่าขาดทานบารมี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านสั่งสอนศิษยานุศิษย์ตลอดเวลา ว่าจะสร้างบุญสร้างบารมีอะไรก็ทำไปเถิด แต่อย่าขาดทานบารมีและท่านก็ทำเป็นแบบอย่าง เลี้ยงพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาเรื่อยมา วัดปากน้ำสมัยนั้นมีพระเณรมากที่สุดในประเทศถึง 500 รูป ท่านเลี้ยงด้วยตัวเองด้วย แล้วก็ชวนคนอื่นมาเลี้ยงด้วย ท่านทำอย่างนี้ทุกวัน ไม่เคยขาดเลยหลายสิบปี จนกระทั่งมรณภาพ แม้ท่านจะมรณภาพไปแล้วแต่ก็ได้วางแนวทางการสร้างบุญบารมีเอาไว้ให้ลูกศิษย์ได้ดำเนินตาม และได้อาศัยใบบุญของท่านสร้างมหาทานบารมีกันต่อไป มาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญแรกในวันนี้นะคะ คณะอนุศาสนาจารย์จากสาธารณรัฐเกาหลีใต้ได้มาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้การสอนสมาธิและกิจกรรมเผยแผ่ณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย และพระครูวิเทศธรรมคณาภรณ์ นุกูลธีระวโร เจ้าอาวาสวัดภาวนาคยองจู ให้การต้อนรับปฏิสันถาน คณะอนุศาสนาจารย์จากสาธารณรัฐเกาหลีใต้ ที่ได้มาศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสอนสมาธิ และกิจกรรมเผยแผ่พระพุทธศาสนาของวัดพระธรรมกาย โดยการนำของพันเอกฮามฮยอนชุน ผู้บัญชาการอนุศาสนาจารย์ สาธารณรัฐเกาหลีใต้ พร้อมคณะ โดยการประสานงานจากพันเอกดร.อัครินทร์ กำใจบุญ อดีตผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์ กรมยุทธศึกษาทหารบก โดยคณะอนุศาสนาจารย์จากประเทศเกาหลีใต้ ได้เข้าชมวิดีทัศน์ประวัติวัดพระธรรมกาย เป็นภาษาเกาหลี จากนั้นพระครูวิเทศ ธรรมคณาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดภาวนาคยองจู ได้นำนั่งสมาธิเป็นภาษาเกาหลีใต้ ก่อนที่ทางคณะจะได้เดินทางไปเยี่ยมชม อุโบสถพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกาย โดยได้กราบพระประธาน และสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย เป็นภาษาเกาหลีใต้อีกด้วย จากนั้นทางคณะได้เดินทางไปกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ซึ่งทำให้ทางคณะได้เข้าใจแนวคิดการสร้างพระมหาธรรมกายเจดีย์ ซึ่งประดิษฐานพระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เพื่อให้คงอยู่เป็นสถานที่รวมใจชาวพุทธให้ได้สืบทอดไปได้อย่างน้อย 1,000 ปี และลานธรรมเพื่อเป็นสถานที่สอนสมาธิกลางแจ้ง ซึ่งรองรับคนมาร่วมนั่งสมาธิได้ครั้งละ 1 ล้านคน โดยทางคณะอนุศาสนาจารย์มีความประทับใจในแนวคิดและความตั้งใจของหลวงพ่อธรรมชโย ในการสอนสมาธิและเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลก ทั้งนี้พันเอกฮามฮยอนชุน ผู้บัญชาการอนุศาสนาจารย์ สาธารณรัฐเกาหลีใต้ มีความสนใจมาเยี่ยมชมศึกษาดูงาน วัดที่เป็นศูนย์สมาธิ และตั้งใจมาที่วัดพระธรรมกายโดยตรง ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านได้ศึกษาหาข้อมูล และทราบว่าทางวัดพระธรรมกายได้ลงนาม MOU กับมหาวิทยาลัยดงกุกด้วย และอีกประการหนึ่งที่ตั้งใจมา เพราะทราบข่าวว่าวัดพระธรรมกายเป็นวัดที่มีศูนย์สมาธิอยู่ทั่วโลก จึงได้ตัดสินใจมาดูงานด้วยตัวของท่านเองค่ะ
전 세계에 많은 명상센터들이 있고 또 그 나름대로의 좋은 장점들을 자랑하고 있기는 합니다만은 이곳 담마까야 명상센터가 가지고 있는 독특한 특징과 그리고 장점이 평소 무척 궁금했습니다. 그래서 직접 와서 담마까야 명상센터가 갖고 있는 교육 시스템이라든가 또 유지, 관리, 운영하는 방법을 알고 싶고 또 그걸 보고 난 뒤에 정말 많은 감동을 받고 놀라움을 금치 못했습니다.
두 번째 질문에 대한 답이 될 수도 있겠습니다만은 그저 단순히 건물이나 또는 명상센터의 규모가 커서 감동을 받았다기보다는 그것을 통해서 태국 불교인들, 더 나아가서 전 세계 불자들에게 큰 감동을 줄 수 있는 명상 교육 프로그램을 운영한다거나 또는 시스템을 잘 발전시켜 나가고 있다라는 점이 정말 많이 놀라웠습니다. 그저 단순히 태국 불교의 자랑뿐만 아니라 전 세계 불교인들의 큰 자랑거리가 될 것이라고 믿어 의심치 않습니다.
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีจัดประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และสารวัตรกำนันประจำเดือนพฤษภาคมณวัดพระธรรมกาย เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลา 13:30 น.อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้จัดให้มีการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมอาคารปลูกศรัทธาวัดพระธรรมกายอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้เพื่อชี้แจงข้อราชการและดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล และผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการโดยมีนางสาวอภิสราเกตอินนายอำเภอคลองหลวงเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอคลองหลวงและจังหวัดปทุมธานีร่วมประชุม ในการนี้วัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ให้การสนับสนุนด้านสถานที่เครื่องดื่มอาหารว่างและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแก่ผู้เข้าร่วมการประชุม อีกทั้งยังได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสุธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายผู้แทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้แสดงธรรมและนำปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้วยวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธตามแนวทางโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขของคณะสงฆ์ก่อนเข้าสู่วาระการประชุมอีกด้วยค่ะ สาธุชนร่วมถวายข้าวสารผักและผลไม้ณโรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกายเพื่อนำไปประกอบภัตตาหารถวายแด่พระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกายค่ะ โดยในทุกๆวัน สาธุชนผู้มีบุญจะได้นำข้าวสาร ผักและผลไม้ตามฤดูกาล รวมทั้งไข่ไก่ น้ำดื่ม และวัตถุดิบต่างๆ มาถวายแด่คณะสงฆ์ ณ โรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกาย ซึ่งในแต่ละวันจะมีสาธุชนเดินทางมาถวายอย่างต่อเนื่อง บางท่านนำผลผลิตทางการเกษตร อาทิ กล้วย มะม่วง ขนุน พืชผักชนิดต่างๆ มาถวายด้วยความปลื้มปิติในมหาทานบารมี โดยชักชวนบุคคลอันเป็นที่รัก บุคคลในครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหาย มาร่วมกัน สั่งสมบุญอย่างพร้อมเพรียง ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม และปลื้มปิติในบุญ เพราะทุกท่านต่างทราบถึงอานิสงส์ผลบุญที่จะได้รับ ซึ่งจะเป็นเสบียงบุญติดตัวไปในภพเบื้องหน้า ภาพเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ที่มีใจรักในพระพุทธศาสนา มาร่วมกันถวายพืชผักผลไม้ต่างๆ เพื่อให้ทางโรงครัวนำไปประกอบภัตตาหารถวาย แด่พระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกาย ซึ่งภัตตาหารจะแปลเปลี่ยนเป็นกำลังเรี่ยวแรงในการประพฤติปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสามเณรต่อไป ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่สามเณรในโครงการบรรพชาสามเณร 5,000 รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช 2567 ก่อนจบโครงการค่ะ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรก่อนจบโครงการบรรพชาสามเณร 5,000 รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยตลอดโครงการสามเณรได้เรียนรู้พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง ที่ได้เมตตาให้สามเณรได้ฝึกตน อบรมตนเอง ตามแบบอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงแม้จะเป็นเด็ก แต่เมื่อได้บวชเรียนแล้ว ก็ถือได้ว่าสามารถเป็นเนื้อนาบุญ ตอบแทนพระคุณบิดามารดาได้ นอกจากนี้สามเณรก็ยังได้ปฏิบัติกิจวัตรกิจกรรมของสามเณร ทั้งการสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม ออกบิณฑบาตโปรดญาติโยม เพื่อให้สามเณรได้ฝึกเป็นสามเณรที่ดี เป็นเหล่ากอของสมณะ เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ซึ่งสามเณรทุกรูปต่างก็ตั้งใจเรียนรู้ตามที่คณะพระอาจารย์สอน เพราะความรู้ของพระพุทธองค์ ยิ่งศึกษายิ่งมีความสุข ยิ่งเรียนรู้ยิ่งสนุกไปเรื่อยๆ ยิ่งปฏิบัติยิ่งเกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ทำให้สามเณรได้มีความสุข สนุกสนานกับการเรียนรู้ตลอดโครงการ นอกจากนี้ภายในงานคณะเจ้าภาพผู้ใจบุญยังได้ถวายทุนการศึกษาแด่สามเณร โดยหลังจบโครงการไปแล้ว เยาวชนผู้เข้าร่วมโครงการ ก็ตั้งใจจะนำความรู้ที่ได้รับตลอดโครงการนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะในชีวิตประจำวันค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ เราจะได้ไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะ โดยวัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ ทั้งที่วัดและออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ค่ะ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรกฤษณะไตรรัตน์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ทั้งยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารอันประณีตแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายหลังจากได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้ว ก็ได้ประกอบพิธีถวายจตุปัจจัยทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรเรวดี นอร์แมน เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธี เจ้าภาพ และสาธุชนทุกท่าน ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ทุกท่านยังได้รับฟังปกิณกธรรม จากพระอาจารย์วรวุฒิ วจนัคขโม เรื่องศรัทธา ซึ่งพิธีกรรมงานบุญตลอดทั้งวัน สร้างความปลื้มปิติแก่ทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายกองบุญยารักษาโรค โดยพิธีกรรมงานบุญในภาคเช้า คณะสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมร่วมกัน ก่อนที่จะได้ประกอบพิธี กล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีถวายกองบุญภัตตาหาร นำกล่าวโดยกัลยาณมิตรคุณแม่ปราณีศรีสุวรรณ กัลยาณมิตรกิ่งแก้ว มหาอุประ และกัลยาณมิตรนฤมล ฤชามอสซิงเกิล พิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรคนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรบุษยมานทองสุข และกัลยาณมิตรคชาพร แม่กิจ ส่วนพิธีถวายกองบุญข้าวสารนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรจันทนีดวงประทีปและกัลยาณมิตรน้ำทิพย์มั่งมี พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล บทถวายพระพร ส่วนสาธุชนก็ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานจุดธูปเทียน บูชา พระประธาน ได้แก่ กัลยาณมิตรสมศักดิ์สังวร ส่วนประธานจุดเทียนหน้ารูปผู้วายชน ได้แก่กัลยาณมิตรคำพั่วนวรังสี พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดบทธรรมนิยาม ส่วนกัลยาณมิตรคำพั่ว กัลยาณมิตรไตรคำ นวรังสีและครอบครัว ก็ได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ผ้าบางสุกุล ทั้งยังได้ร่วมกันทอดผ้าบางสุกุล ในการนี้คณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบางสุกุล จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกระเบื้องปูพื้นสำหรับโรงครัว นำกล่าวโดยกัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพร กัลยาณมิตรศักดิธร และกัลยาณมิตรภัทรศักดิ์สังวร พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาวุฒิพงษ์โชติชโย เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญและสร้างบารมีค่ะ ทางด้านวัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานเมื่อท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก็ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม ตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศล แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยตัวแทนประธานบุญพิธีได้จุดเทียนธูปหน้าพระพุทธ พระธรรม และหน้ารูปผู้วายชน ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล โดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตานำกล่าวคำถวาย ในการนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ส่วนตัวแทนประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพทั้ง 11 คณะ ก็ได้ทอดผ้าบางสุกุลตามลำดับ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายมาตกาภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพทั้ง 11 คณะ ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี ทั้งยังได้กล่าวโอวาทอันทรงคุณค่า เพื่อให้หลักธรรมแก่สาธุชน ในการใช้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง พร้อมทั้งแจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายมินเนโซตาจะจัดขึ้นในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่น โดยภายในงานอาสาสมัครชาวท้องถิ่นได้นำชาวท้องถิ่นที่เข้าร่วมกิจกรรม ได้ยืดเส้นผ่อนร่างกาย เตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติธรรมในวันนี้ ก่อนที่กัลยาณมิตรสารวิน อินทกนก และกัลยาณมิตรทิพย์สิริน อินทกนก จะได้นำจัดกิจกรรม Meditation Circle โดยให้ทุกท่านนั่งล้อมเป็นวงกลม และให้แนะนำตัว ทั้งยังได้ให้พูดถึงความดีที่ได้ทำในอาทิตย์ที่ผ่านมา หรือสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ จากนั้นตัวแทนอาสาสมัครชาวท้องถิ่น ได้อ่านธรรมะเทคนิคการปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย 1 หัวข้อ ทั้งยังได้แนะนำรูปแบบวิธีการนั่งสมาธิของวัดพระธรรมกาย ก่อนที่กัลยาณมิตรสารวินอินทกนก จะได้นำนั่งสมาธิและนำแผ่เมตตาให้กับชาวท้องถิ่น เป็นเวลา 45 นาที ส่วนกัลยาณมิตรทิพย์สิรินอินทกนก ได้แลกเปลี่ยนธรรมะเรื่องการให้ทาน รวมถึงเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีของทุกคน ในโอกาสนี้ คุณรอล่า อาสาสมัครชาวท้องถิ่น ได้แชร์ธรรมะเรื่อง Sensitive of the Mind ซึ่งทำให้ชาวท้องถิ่นมีความรู้ความเข้าใจ และสนใจคำสอนในพระพุทธศาสนาเพิ่มมากขึ้น จากการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมต่างประทับใจ และได้ข้อคิดดีๆ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิต และการฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดจำนวน 40 ท่านค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้บุญ News ก็มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เรามาติดตามรับชมกันนะคะ ว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่ 1 นครหลวง 1 อันดับที่ 2 นครหลวง 10 อันดับที่ 3 นครหลวง 5 อันดับที่ 4 นครหลวง 6 อันดับที่ 5 นครหลวง 9 อันดับที่ 6 นครหลวง 16 อันดับที่ 7 นครหลวง 12 อันดับที่ 8 นครหลวง 11 อันดับที่ 9 แก้วภูทร 1 อันดับที่ 10 แก้วภูทร 8 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศนะคะ อันดับที่ 1 จังหวัดนครพนม อันดับที่ 2 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 3 จังหวัดยโสธร อันดับที่ 4 จังหวัดนครราชสีมา อันดับที่ 5 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 6 จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ 7 จังหวัดสุโขทัย อันดับที่ 8 จังหวัดน่าน อันดับที่ 9 จังหวัดลำพูน และอันดับที่ 10 จังหวัดลำปางค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BOON NEWS ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ด้วยยอดสวด 6,400 ล้านจบ เนื่องในวันวิสาขบูชา วันประสูติตรัสรู้ และปรินิพพาน ซึ่งตรงกับวันพุธที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 วันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 สวดแล้วนะคะ ก็สามารถส่งยอดสวดกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ forbetterworld.com ค่ะ และขอเรียนเชิญร่วมพิธีถวายหนังสือธรรมะ ในวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ณ ห้องแก้วสารพัดนึก 2 นะคะ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ 064-494-4596 และ 064-469-6951 และขอเชิญชวนเยาวชนชายนะคะ อายุระหว่าง 12-15 ปีค่ะ สมัครบทเรียนบาลีโดยสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ถึงวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤษภาคม ณ อาคารค่ายจองแชมป์ หมู่กุฏิสามเณรวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092-446-6916 ค่ะ และโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 51 ภาคฤดูฝน เปิดรับสมัครนิสิตและนักศึกษาชายนะคะ ที่กำลังศึกษาหรือจบการศึกษาแล้วค่ะ ในระดับปริญญาตรีขึ้นไป อายุระหว่าง 18-30 ปี จะอบรมนะคะ ระหว่างวันที่ 2 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ 092-619-9914 ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ทาง BOON NEWS ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชม ได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้ค่ะ ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า อนาคะตัปปะชัปปายะ คนโง่ย่อมเพ้อฝันในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สำหรับช่วงเวลานี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ